สามโอโอเรโนพอมบลเป็นผู้ถอดมงคลให้หนึ่งสองรวมกันครับ บรรดาแฟนๆมวยที่เข้าชมศึกวันธงชัยในวันนั้น หลายคนมั่นใจครับว่าฝีไม้ฝีมือของนำขบวนจะต้องเหนือกว่าโอโรโน่แน่และก็คงจะเป็นผู้นำชัยในวันนั้น แต่หมัดมวยครับ muaythai นั้นไม่ค่อยแน่นอนเรามาติดตามชมครับมวยคู่นี้ นำขบวนหนองกี่ประยุทธ์หรือคำเพียวศรีจันทึกนะครับชื่อจริงอายุยี่สิบสองปีจากหนองกี่บุรีรัมย์ครับ ชกมาทั้งหมดก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วสำหรับการชกมวยของเขา ร้อยกว่าครั้งครับ ครั้งสุดท้ายนั้นพลาดท่าแพ้ไพโรจน์ววรพลที่เวทีลุมพินีแห่งนี้ เรามาดูสถิติของโอเรโน่กันบ้างนี่ครับแหมเหวี่ยงลูกนี้สวยงามครับความใหญ่ครับเป็นประโยชน์ โอเรโน่พอมงนั้นนั้นชื่อจริงสมคิดเดิมประโคนนะครับ อายุยี่สิบสองปีเท่ากันเป็นชาวเบอร์เมืองจังหวัดอุบลราชธานีชกมาเก้าปีร้อยกว่าครั้งเหมือนกันครับ อาจารย์พจน์บัวเมืองจันทร์ลูกพี่ครั้งสุดท้ายก็พลาดท่าแพ้จอมยุทธเชิดเกียรติสิทธิเทพพิทักษ์ว่ามีการดัดตัวซะด้วยโอโรโน่ ยังไม่เครื่องยังไม่ร้อนครับ หรือเส้นสายยังไม่ยืดอะไรทำนองนั้น เป็นมวยซ้ายนะครับใช้ความใหญ่เข้าไปประกบแล้วฟันด้วยศอก ทางด้านนำขบวนก็ใช้เหลี่ยมช่วยครับ เพราะตัวเล็กกว่าครับปะทะมากไม่ได้ปิดด้วยศอกเหมือนกันมาลูกนี้ดันสวยครับเวียงเอาโอโรโน่หงายตึงลงไป กรรมการพันโทธีระนาวังวลานะครับที่แย้มเป็นกรรมการมวยคู่นี้ บุกครับขยี้ ใช้แรงใช้ความใหญ่ครับหน้าโอโรโน่ ต่อยขวาครับขว้างขวาเข้าไปสองหมัด แฟนเฮเฮโอโรโน่นี่เป็นขวัญใจแฟนมวยบนล็อกนะครับต่อยแต่ละทีนี่แฟนจะเฮเฮ เรามาดูภาพช้าๆครับ โอโรโน่ใช้ความใหญ่บดเบียดครับแล้วเบี่ยงลูกนี้มาหมุน ลงไปเลย นำกระบวนก็สกัดด้วยฝีมือ แอนชัยโค้งให้เตะครับลูกมาสักครู่นี้ทำเป็นว่าไม่เจ็บนี่แหละครับโดนเข้าไปแล้วยังเฉยๆโอเรโน่ เดินออกไปบิดนะบิดเอวนี่มีเป็นการยืดเส้นยืดสายว่าเส้นสายยังยังไม่ดีแล้วก็ลูกนี้เป็นศอกซ้ายครับนำขบวนศอกขวาแลกกันแล้วลูกนี้ขัดขาหงายเก๋งลงไป
แทงเอาต่อยแล้วค้ำแทงกลางแขนแล้วแทงเอาอย่าไปจับตีจับตี
ครับทีมงานครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์วิทยาครับ เข้ามาเทรนโอโรโน่พอเมืองอุบลบักสามโอ ส่วนอาจารย์ปาโมดนั้นทำมือทำไม้ครับสอนศิษย์เอก ยกที่สามครับ กรรมการที่แหยมสั่งให้ชกได้ วงในประกบ นำขบวนโหนตีครับล็อกแน่นโอโน่ลงมาล่าง พยายามกดไว้ครับแม่จะตีกรรมการทีละเข้ามาขวางโดนเข้าไปเต็มๆเดินอัดครับโอโรโน่พยายามต่อยฮุกขวาติดเข้าไปแลกกัน ฮุกขวากับฮุกขวา โอโน่พยายามใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ มาเวลาตีตีแต่ละดอกนี่แฟนบนล็อกนี่เฮ้เฮ้เฮ้เวลาโอโรโน่ตี เข่าติดในโดนศอกเข้าไป ศอกของนำขบวนนี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ฟันใครต่อใครหลับมาหลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นเมทงเมทีนี่โดนเข้าไปหลับคาเชือกไปเลยลูกนี้ โอโน่ยังเบียดเข้าไปเหมือนเดิมแข้งซ้ายเตะบนเอาโดนคืนมาอีก ต่อยด้วยหมัดต่อยด้วยหมัดสองหมัดติดติดกัน นำขบวนโดนย้ำครับหมัดซ้ายของโอโรโน่ พยายามแก้ตัวโดนหมัดซ้ายอีกแล้ว หมัดซ้ายนี่แก้ไม่ตกนะครับท่านผู้ชมจะเห็น นำขบวนนั้นโดนหมัดซ้ายของโอโรโน่หลายครั้งซ้ำๆกัน บริเวณทางด้านขมับนะครับ ติดเข้าไป อ้าวลำนำขบวนโหนตีลูกนี้สวยครับ โอโรโน่ไม่กลัวครับ ติดเข้ามา พูดถึงตาม ชั้นมวยแล้วนำขบวนจะเป็นรุ่นพี่โอโรโน่ครับ แต่ว่าโอโรโน่วันนี้ไม่กลัวซะแล้ว เป็นแชมป์ไลท์เวทของลุมพินีและแชมป์มวยรอบ ปูนเอเชียซุปเปอร์ไฟท์ซะด้วยนะครับเหวี่ยงเหรอเหวี่ยงครับมา นำขบวนนี่เหลือกินเหมือนกันตัวถึงแม้ว่าจะเล็กกว่านะครับแต่เหวี่ยงเอาโอโรโน่คว่ำลงไปได้ ภาพช้าๆครับแข้งซ้ายลูกนี้เหน็บเข้าไปชายโครง นำขบวนผวาเข้ากอดโอโรโน่เหวี่ยงแต่ตัวเองเสียหลักลงไปข้างล่าง หมัดซ้ายครับลูกนี้ที่นำขบวนแก้ไม่ตกโดนไปสองหมัดติดๆทลาลมเลย พยายามจิ้มขวาโต้เหมือนกัน ดูครับยันไปยันมาใช้โหนก็ไปตีลูกนี้คะแนนนะครับเข้าตากรรมการ อาจารย์พจน์วงเมืองจันทร์ของเราครับ ไอ้ไขว้ตีครับส่วนอาจารย์ประโมทหอยมุกบอกว่าหันหน้าสู้ไปเลย ตีสู้ไปเลยยกนี้ยกที่สี่ ต้องเร่งด้วยกันเลยครับเข้าทางตรง ต้องเร่งหน่อยทั้งโอโรโน่ทั้งนำขบวนเททิ้งครับสวย ความใหญ่เริ่มเป็นประโยชน์ต่อยซ้ายไม่ถูก โดนศอกขวาครับนี่แหละครับศอกสั้นๆของนำขบวนลูกนี้แหละครับใช้ได้ผลมาตลอด โอโรโน่ฮุกขวา ติดเข้ามาเบียดเข้าไป โดนเข่าโหนสวย นำขบวนจะตีเห็นนะครับเข่า พยายามจิ้มพยายามถีบไว้ไม่ให้โอโรโน่เข้าใกล้ แต่โอโรโน่ก็เบียดตลอด แข้งซ้ายครับทำท่าจะต่อยหมัดซ้ายแต่ไม่ต่อย วงเตะซ้ายวงในกระโดดตี ดันเบียด ตีเหวี่ยงครับนำขบวนใช้เหลี่ยมเข้าช่วยโดนจับตรงนี้ล้มไหมไถไม่เอาแล้วครับตัวเองโดนไถแฟนมวยเฮเลยเพราะปกตินำขบวนจะไถนาเขา วันนี้โดนโอโรโน่ไถเข้าไปบ้าง ไล่เข้าไป จังหวะเตะขวางามๆครับลูกนี้ โอโรโน่ยังเบียดยังเบียดอยู่ยังเบียดเข้าไปแทงด้วยเข่า นำขบวนก็โต้โต้แข้ง แลกกันสนุกครับคู่นี้ยกที่สี่เอาโอโรโน่เบิ้ลเข่าสามดอกติดติดกัน นำขบวนคืนด้วยแข้งขวาดูเลยครับ ทันกันทุกอย่าง วงในเร่งตีนำขบวนเร่งโอโรโน่ก็เร่งครับยกสี่ปลายยกแล้ว ใครจะเข้าตาลูกนี้โดนเททิ้งไปอีกแล้วนำขบวนเสียเปรียบครับเล็กกว่าพยายามเข้าเอาคืน ได้คืนไหม โอ้โหโอโรโน่กระตุกเข่าลูกนี้หนักๆต่อยด้วยหมัดซ้ายโดนเข้าไปผวาครับอ้าวแยกเขี้ยวโดนอีกหมัดนึงนะทำเป๋ครับโดนศอกแข็งมาโดนศอกแข็งมาไปอีกโอ้โหสามสี่ดอกโดนเข่าลูกนี้ทรุดลงไปนับไหม กรรมการกีฬาไม่นับครับให้โอกาสโอโน่ย้ำครับนาทีทอง โหนเข้าใส่กระทุ้งด้วยเข่า ตัวทุ่งด้วยเข่าอีกกระทุ้งด้วยเข่าโอ้โหเข่าซ้ายทำงานได้ผล นำขบวนต้องพายุครับตอนนี้พยายามฟันศอกแรกศอกซ้ายศอกขวา แม่แต่โดนเข่าเยอะเหลือเกินครับและโดนหมัดทรุดลงไปมาสักครู่นี้เสียอาการหมดยกที่สี่ โอโรโน่ต่อยซ้ายลูกนี้นำขบวนผวาออกไปครับเห็นนะครับลูกนี้แยกเขี้ยวเลยนะโดนซ้ายซ้ำเข้าไปอ้าวทำท่าเซทำท่าพังงะ ซ้ำด้วยศอกอีกทีหนึ่งเป๋ออกไปโดนซ้ำเข้าไปที่หัวก้มโอ้โห โดนพายุจริงๆครับทั้งหมัดทั้งศอกแถมด้วยพายุเข่าอีกชุดหนึ่งถึงกับทรุดเลยครับหมดสภาพนักศึกษาเลย โอ้โหยกสี่นี่นำขบวนโดนเยอะ อาจารย์พาโมดเครียดครับต่อยหมัดสลับศอก เกาะตลอดครับพี่เลี้ยงบอกโอโรโน่กับตลอดอย่าห่างนี่แหละครับนี่แหละครับคือเกาะตลอดหมายความว่าเกาะไป เล่นในตลอดว่างั้นเถอะ นำขบวนโหนตีตีไว้เรื่อย ยกห้ายกสุดท้ายครับต้องเร่งหน่อยแล้วครับ ยกที่สี่นี่เมื่อเสียคะแนนเยอะนำขบวน ยังกระโดนนับเลยสุดเข้าไปลูกนั้น พยายามต่อยหมัดฟันด้วยศอกอย่างอาจารย์ปราโมทว่า แต่ว่าโอโรโน่ทำมาเบิ้ลสองชั้นครับเตะสองชั้นสวยเล่นฝีมือซะแล้วโอโรโน่วันนี้ พอยกสี่ได้เยอะครับทำโชว์ฟอร์มยกห้า นำขบวนก็ฟิตมาเต็มร้อยครับเมื่อสักครู่นี้คุณดอนสัมภาษณ์มา แต่ว่าไปพลาดยกสี่หน้านี่ครับทำมันหลอกล่างแล้วเกี่ยวบนมาเล่นของสูง นี่มาวืดไปวืดมา โอโรโน่นี่โชว์ความยิ้มมา สบายใจเขาแหละครับโอโรโน่บักสามโอวันนี้ โชว์ยับครับโชว์ยับโดดเตะอีก อ่าตอนนี้ทำอะไรมันก็สวยงามแล้วครับนั่นดูครับลีลาลีลาออกสเต็ปเลยครับว่าอย่างนั้นเถอะ โชว์ครับนี่นี่ดูดูสอนมวยไปเลยแฟนมวยรอบสนามปรบมือเกรียวกราวครับโอโรโน่โชว์ฟอร์มวันนี้ สอนมวยทางด้านนำขบวนได้นี่ถือว่ายอดฝีมือเหมือนกัน เพราะว่านำขบวนนี่เป็นแนวหน้าครับในมวยเอกยุคนี้ วันนี้เสียเชิงครับโดนโอโรโน่สอนมวย ทำท่าแผ่วเหมือนกันครับพยายามจะต่อยหมัดนำขบวนแต่ว่าไม่ไหวซะแล้วไม่ทันครับหมดยกที่ห้า โอโรโน่รุ่นน้องครับนำขบวนชูมือให้เองเลยยอมรับ